สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่าดวงของตัวเองมีดาวอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะวางลิงก์วิธีการผูกดวงชะตาของตัวท่านเองให้เอาไว้นะครับที่ใต้คลิปนี้ และในตอนท้ายคลิป ผมจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบอีกสองเรื่อง ก็ขอให้ติดตามฟังกันไปจนจบคลิปนะครับ ในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ดาวมฤตยูจะโคจรย้ายราศีจากราศีพฤษภ ไปที่ราศีเมษ แต่การโคจรครั้งนี้นะครับ เป็นการโคจรแบบวิปริต หรือวิกลคติ คือเป็นการโคจรถอยหลังข้ามราศี ซึ่งที่ราศีเมษที่ดาวมฤตยูมาโคจรทับนี้นะครับ ก็เป็นดวงเมืองของประเทศไทยเรา แล้วก็เป็นดวงโลกด้วย ซึ่งดาวมฤตยูเป็นดาวตัวแทนของภัยอาเพศ ความตาย โรคภัยไข้เจ็บ ความอึมครึม การปฏิวัติ การเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ก็มักจะทำลายของเก่า เพื่อเปลี่ยนเป็นสิ่งใหม่ โดยปกติแล้วดาวมฤตยูจะโคจรในแต่ละราศีเป็นเวลาเจ็ดปี ซึ่งช่วงหกปีกว่าที่ผ่านมา ดาวมฤตยูก็ได้ทิ้งร่องรอยเรื่องราวที่เสียหายและความสูญเสียให้กับประเทศไทยและประชากรบนโลกนี้หลายเรื่องราว ทั้งในเรื่องของการจากไปของบุคคลสำคัญอันเป็นที่เคารพรักยิ่งของประเทศของโลก และโรคภัยร้ายแรงที่ระบาดไปทั่วโลกอย่างโควิด สิบเก้า ที่ทุกวันนี้ก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ การโคจรถอยกลับหลังมาทับดวงเมืองที่ราศีเมษในคราวนี้ ก็จะส่งผลต่อคนทั้ง สิบสอง ราศี ในเรื่องส่วนรวมของประเทศที่จะโดนเหมือนกันทุกคน และก็มีเรื่องที่เป็นเรื่องเฉพาะของคนทั้ง สิบสอง ราศี ที่จะเกิดเรื่องตามเรือนตามภพที่แตกต่างกันอีกด้วย โดยราศีเมษจะได้รับผลกระทบมากที่สุด เพราะว่ามาทับลัคนาราศีของท่านโดยตรง ก็จะต้องระวังในเรื่องของความอาเพศ ความเจ็บป่วย และความหมายอื่นๆตามความหมายดาวที่ผมได้บอกไว้ในตอนต้นนะครับ สำหรับราศีมีนก็จะต้องระวังเกิดปัญหาในเรื่องของเงินทองรายได้ของท่าน ราศีกุมก็จะต้องระวังปัญหาในเรื่องของการเจรจาการติดต่อการเดินทางและเพื่อนฝูงสังคมคนรอบตัวท่าน ราศีมังกรก็จะเกิดปัญหากับเครือญาติ คนในครอบครัว แม่ บ้าน รถ ที่ดินของท่าน ราศีธนูก็จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงของท่าน ราศีพิจิกก็ต้องระวังเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาและศัตรูที่จะเกิดขึ้น ราศีตุลก็จะต้องระวังเกี่ยวกับหุ้นส่วน คู่ครอง และตนเอง ซึ่งถือว่าราศีตุลนี้นะครับ จะได้รับผลกระทบรองเป็นอันดับที่สองรองจากราศีเมษ เพราะว่าดาวมฤตยูมาเล็งดวงชะตาของท่าน ส่วนราศีกันย์จะต้องระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะโรคตามช่องโพรงต่างๆของร่างกาย ราศีสิงห์จะต้องระวังเกิดเรื่องเกี่ยวกับความเจริญ ชื่อเสียงของตนเอง ระวังที่จะเกิดเรื่องกับคนที่เราเคยพึ่งพาหรือคนที่อุปถัมภ์เรา หรือไปเกิดเรื่องที่ทางไกลต่างประเทศ ราศีกรกฎจะต้องระวังการเกิดเหตุเกี่ยวกับหน้าที่การงานของท่าน ราศีเมถุนจะต้องระวังเกิดเหตุเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จ เกี่ยวกับโชคลาภของท่าน หรือสิ่งที่ท่านเคยได้มาง่ายๆ ก็จะเป็นช่วงที่ท่านได้ยากลำบากมากขึ้น ราศีพฤษภจะต้องระวังเรื่องที่จะเกิดแบบไม่คาดคิด เกิดกับเรื่องของการกู้หนี้ยืมสิน เกิดเรื่องกับสิ่งที่เราเคยปกปิดเอาไว้ หรือเกิดเรื่องกับคนที่เคยอยู่เบื้องหลังเรา เคยแอบช่วยเหลือเรา ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อหลีกเลี่ยง ไม่ให้ดาวมฤตยูมาส่งผลส่งโทษต่อเรา ก็โดยการให้เราไปทำบุญไปช่วยเหลือ เกี่ยวกับคนเจ็บ คนป่วย คนตาย คนด้อยโอกาส โดยอาจจะทำบุญด้วยการบริจาคเงิน บริจาคสิ่งของ บริจาคยารักษาโรค บริจาคเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ทำบุญกับวัดวาต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานศพคนตาย อาจจะเป็นการสร้างศาลาสวดพระอภิธรรม หรือช่วยสมทบทุนซื้ออุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้พัดลมเข้าศาลา หรือทำบุญช่วยสร้างเมรุเผาศพ ทำบุญโลงศพ ทำบุญผ้าดิบ ผ้าห่อศพ สายศีลให้กับมูลนิธิต่างๆ สวดมนต์ถือศีลใส่ชุดขาว กินเจกินมังสวิรัติ เพื่อเป็นการละเว้นชีวิตสัตว์ โดยให้ท่านทำได้บ่อยที่สุดเท่าที่ทำได้ ตามความตั้งใจของท่าน แต่จะต้องทำด้วยความตั้งใจจริง ก็จะเป็นการเลี่ยงการลดเหตุเพศภัยที่จะเกิดต่อทุกท่าน จากดาวมฤตยูที่โคจรย้ายราศีในครั้งนี้ครับ และในวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆสำหรับท่านที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทย ที่จะแจ้งให้ท่านทราบอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือ ผมมีกลุ่มเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์ใน เฟซบุ๊ก กลุ่มปิด ที่เมื่อก่อนผมเปิดกลุ่มให้เข้ามาเรียนได้ฟรี ซึ่งก็เปิดมาประมาณหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับ ก็มีคนเข้ามาเรียนประมาณ สี่พัน กว่าคน แต่ก็ปรากฏว่าคนส่วนมากที่เข้ามาเรียนไม่ค่อยตั้งใจเรียนรู้กัน ทำให้จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมก็เลยตั้งกฎขึ้นมาใหม่ว่า ถ้าใครอยากจะเข้ามาเรียนก็ต้องเสียค่าเข้ากลุ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เผื่อว่าเสียตังค์เรียนกันแล้วจะได้ตั้งใจเรียนกันมากขึ้น แต่เงินจำนวนนี้ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในสิ่งที่ผมสอน เพราะคุณสามารถนำไปใช้ในการดูดวงให้ตนเอง หรือจะนำความรู้นี้ไปทำเป็นอาชีพ เป็นหมอดูทำนายดวงชะตาก็ได้ แค่ดูดวงให้ลูกค้าหนึ่งคนคุณก็ได้ค่าสมัครเรียนคืนแล้ว แต่ประเด็นหลักๆที่ผมตั้งใจเอาไว้ก็คือ ผมอยากให้คนไทยได้มาเรียนรู้ในศาสตร์นี้กันให้มากๆนะครับ เพราะว่าสามารถนำไปใช้ในการวางแผนดำเนินชีวิตของทุกท่านได้จริงๆ สำหรับท่านที่สนใจที่จะเข้าเรียนก็จะมีวิธีการดังนี้นะครับ ขั้นแรก ให้ท่านโอนเงินไปที่ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ หก แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ชื่อบัญชี นายฐิติพันธ์ จากนั้นก็ให้ไปแอดเป็นเพื่อนกับผม ใน เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่า ลุงโจ๋โหรา แล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินเข้าไปที่กล่องข้อความใน เฟซบุ๊ก ของ เฟซลุงโจ๋โหรานะครับ จากนั้นผมก็จะเชิญท่านเข้าไปในกลุ่มเรียน แล้วท่านก็สามารถเริ่มเรียนก็ได้เลย และในเรื่องที่สองที่จะแจ้งให้ทราบกันก็คือ ตอนนี้ผมกลับมาเปิดรับทำนายดวงชะตาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็มีค่าครู เก้าร้อย บาท ใช้ระยะเวลาในการดูไม่เกินหนึ่งชั่วโมง โดยดูผ่านทางช่องทางไลน์ ถ้าท่านใดสนใจก็ให้แอดไลน์ไปที่ เจ โอ อี ห้าหนึ่งสี่สอง นอกจากนี้แล้วนะครับ ทุกท่านก็ยังสามารถเข้าไปพูดคุยกับผมได้ใน เฟซบุ๊ก Page ที่ชื่อว่า ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา ก็จะมีเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ และเรื่องอื่นๆมาโพสต์ให้กับทุกท่านเป็นประจำ สุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความโชคดี มีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกท่านนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก ลุงโจ๋โหราครับผม